สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งน่าใช้มาฝาก 1 คันนะครับ ทนทานประหยัดใช้ง่าย และก็สวยมากครับ ไม่เคยชนกับ Toyota Avanza นะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยชน ไม่เคยแก๊สปี 2013 ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ รถครอบครัวขนาดไม่ใหญ่ไม่โตนะครับ เน้นใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปได้หลายคนนะครับ มาชมดูได้นะครับ คันนี้เป็น 7 ที่นั่งนะครับ รถสภาพพร้อมใช้และก็สวยมากๆนะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ผ่อน 4,500 โดยประมาณ 209,000 บาทนะครับ ออกรถ0บาทนะครับ ใครเครดิตดี รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ Toyota Avanza นะครับ คันนี้มีพวงมาลัย multifunction Center Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ สวยมากๆนะครับ ฝากไว้พิจารณานะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ นี่ก็เดินทางได้หลายคนนะครับ4คน 5 คนเดินทางได้ครับ น้องๆหนูๆก็นั่งด้านหลังได้นะครับ หรือจะพับเป็นที่เก็บของก็ได้นะครับ ใช้เดินทางค้าขายท่องเที่ยวปิกนิกใช้ได้หมดนะครับ ถือเป็นรถค่อนข้างจะอเนกประสงค์อยู่เลยครับ ถึงจะไม่ใหญ่ไม่โต แต่ถ้าท่านเน้นใช้งานนะครับ เครื่อง 1,500 ก็เดินทางได้สบายนะครับ ประหยัดน้ำมัน ถึงจะไม่เร็วไม่แรง แต่ไปได้แน่นอนนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ราคาสภาพน่าจับน่าจองนะครับ เน้นใช้งานสวยๆครับ คัดและเช็คเรียบร้อยคันนี้ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ สีดำเงางามสวยๆ Toyota Avanza นะครับ เป็นกลุ่มรถที่ใช้งานได้คล่องตัวนะครับ และก็เป็นรถที่ประหยัดนะครับ เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพง ถ้าท่านเน้นใช้งานนะครับ ได้พื้นที่นำไปใช้งานได้ต่อได้อย่างสบายใจแน่นอนนะครับ ใครยังไม่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ รถสวยมีมากมายในช่องนะครับ ลองเข้าไปชมเช็คดูรถทดลองขับก็ได้นะครับ หรือใครไม่มั่นใจนะครับ ก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ รถคันนี้สวยสมบูรณ์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ กับ Toyota Avanza นะครับ Toyota Avanza รถสวยๆสมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้นะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ชื่นชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี เครดิตดี รอรับรถไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเผื่อท่านกำลังหารถใช้งานนะครับคันนี้ไม่ถูกใจรอคันอื่นๆก็ได้นะครับ มีรถมาลงมานำเสนอนะครับ เราคัดและเช็คเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับความชอบ และงบประมาณที่ท่านมีนะครับ รถสวยๆนะครับ รถมือ 2 สภาพดีๆ คัดและเช็คใช้งานได้อีกยาวนะครับ ได้รถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้ รับรองว่าคุ้มแน่นอน ผ่อน 4,500 โดยประมาณก็ผ่อนได้ 6 ปีนะครับ เน้นใช้งานสุดๆเลยครับ มีแอร์ 2 ตอนนะครับ เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย มาชมดูได้มาเช็คดูก่อนนะครับ รถสวยการันตีไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใครเข้าใจถูกใจเข้าใจจับจองจัดไปใช้งานกันได้เลยนะครับ